ฝนตกหนักคืนนั้นมืดมิดผมมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงแสงไฟจากเสาที่สั่นไหวไปตามแรงลมแล้วสายตาก็สะดุดกับเงาสะท้อนตัวเองในกระจก แต่มันไม่ใช่ผมคนเดียวมีเงาใครอีกคนยืนอยู่ข้างหลังใบหน้าพร่ามัวมองไม่เห็นชัดหัวใจผมเต้นระรัวความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในอกใครกันใครอยู่ในห้องกับผม ผมค่อยๆหันหลังกลับไปห้องว่างเปล่าไม่มีใครเลยลมพัดแรงขึ้นฝนสาดเข้ามากระจกเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนเงาในกระจกหายไปแล้วผมถอนหายใจด้วยความโล่งอกคิดว่าคงเป็นแค่ภาพหลอนแต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากข้างหลังมองไม่เห็นฉันไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีอยู่จริง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความเย็นเยือกแล่นไปทั่วสันหลังผมหันกลับไปมองกระจกอีกครั้งเงานั้นกลับมาแล้ว คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมใบหน้าซีดเซียวดวงตาว่างเปล่าจ้องมองมาที่ผมราวกับจะดูดวิญญาณมันยกมือขึ้นมาแตะที่กระจกพร้อมกับรอยยิ้มที่น่าขนลุกผมร้องเสียงหลงถอยหลังกรูดจนหลังชนกับผนัง ทันใดนั้นภาพในกระจกก็เปลี่ยนไปเป็นภาพของผมในวัยเด็กยืนอยู่หน้ากระจกบานเดียวกันนี้มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังแม่ของผม ท่านยิ้มให้ผมก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงแค่เงาสะท้อนของผมคนเดียวเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแม่คิดถึงหนูนัก น้ำตาไหลอาบแก้มผมเข้าใจแล้วเงานั้นไม่ใช่ผีร้ายแต่เป็นความทรงจำเป็นความคิดถึงที่สะท้อนออกมาจากใจของผมเอง